มักเหรียญ <laughs> เหรียญดอก โอ้ย หาชั่วโมงกับบ่ยากปัญหาเหรียญเด้อ ธนพรคนงามเอ้ย ขอบคุณสิบสองล้านดวงตานะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ ลอยล่มสาวอีสานบ้านนาสวัสดีครับคุณดักสวัสดีครับคุณตองเคสวัสดีครับ บอโตมังมวลสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อท่านตองเคเด้อ สวัสดีครับคุณท่านพี่ธนาพรนะครับจากท่านตองเคนะครับ ฮอดว่าท่านตองเคทั้งขอนแก่นแหม สวัสดีคุณตองเคนะครับจากคุณแอดนะครับ โอ้ยถือแอร์ละง่วงนอนเดี๋ยวผมมาเนี่ย ก็สิมาไล่เดี๋ยวอันเนี้ยห้องเปิดแอร์บ่ท่านตองเค ข้างนอกนั่นมันฮ้อน ย่านตกเวทีโทรศัพท์ฮ้อนสวัสดีครับคุณบ่าวโตมังมวลนะครับจากท่านตองเคนะครับ เย็นหลายเป็นหวัดเด้อแบบนี้ <coughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับ เดินทางมาได้ สี่สิบแปดนาทีแล้วขอบคุณหลายๆท่านน้องเคเด้อ เป็นไงน้อ ผมกับจังสีละท่านตองเคเอ้ย มือไล่มือบ่ไล่อย่างสีละ เอาแต่เขาเอื่นยังกับภาษา พื้นบ้านเพิ่นว่าเอาแต่กันเยิ่มเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่มาเป็นกำลังแรงใจขอบคุณศิลาดวงตาที่น้ำกัดนะครับเด้อ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับจากท่านต่อเคนะครับ สวัสดีครับพี่รักสวัสดีน้องดาสวัสดีครับน้องดา สวัสดีครับน้องดาคนสวยนะครับ สวัสดีค่ะพี่สมใจนะครับ จากน้องดานะครับแล้วก็น้องเยี่ยมว่าไงเนี่ย น้องเข้าใจ ว่าเจ้าเอามากินหลายเที่ยแล้วน้องเลยงงว่าเจ้าเว้าหยังอ๋อ <laughs> อ๋ ขอบคุณท่านตองเคมากๆนะครับสวัสดีครับคุณลอยลมนะครับจากน้องดานะครับสวัสดีคุณเอี้ยงบงนะครับจากน้องดานะครับน้องดาเยี่ยวๆนะครับสวัสดีสาวดานะครับจากคุณแอดนะครับ ลอยลมเล็บลอยลม ห้า เอฟ ซี สาวอีสานบ้านนาหน่อยวงเล็บหน่อยขอบคุณมากๆเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางมาห้าสิบนาทีแล้วครับขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านตองเคเด้อ เห็นบอกเพิ่นเปิดเพลงอยู่แล้วข้างนอกนะ บัวลอยลอยลมสิบสี่สาวสาวอีสานบ้านนาขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณน้องนกเอี้ยงนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ข้างนอกเพิ่นเปิดเพลงดีดีไหมนั่นนั่นเกิดบ่ทนติดสิปิดเสียง พี่สาวดาสวัสดีครับจากน้องนกนะครับ สวัสดีครับ น้องนกเอี้ยงนะครับจากท่านตองเคนะครับขอบคุณแอดนะครับสติ๊กเกอร์รัวๆมานะครับ